สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง STUDIO JOEY นะครับ มาทุกคนมาคุยกันหน่อยหลังจากที่เพิ่งจะดูซีรีส์พิษรักจบไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ10 EP กำลังดีนะ ซึ่งเดี๋ยวพูดถึง Final EP กันก่อนเนาะคือแบบโอ้โหตลกร้ายมากนะจริงๆ ตอนที่ เปิดมาแล้วก็บอกว่า แพทตายเนาะพ่อแม่ของหมอเปรมบอกว่าแพทตายแล้วเนี่ยคือตกใจนะตอนแรกก็ตกใจก่อน อันดับแรกเราก็คือไม่มีสติเหมือนกัน แล้วตอนนั้นก็คือแอบ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่แอบเชื่อ มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราก็คิดว่าเฮ้ยจริงเหรอวะจะเป็นซีรีส์ที่นางเอก ตายเหรออะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ปะ จะเป็นไปได้เหรออะไรอย่างงี้เนาะแต่พอผ่านมาสักพักหนึ่งก็รู้แล้วน่าจะโกหก ด้วยการความพิรุธพิราบของคุณพ่อคุณแม่เนาะ นะแต่ใดเลยก็มี คนมาสมทบ แบบ ทฤษฎีสมคบคิดเอาว่าอย่างนี้ก็ใส่ชุดดำมานั่งคุยกันจ้ะ เหล่าเพื่อนๆของหมอเปรมเนาะแล้วก็พูดถึงเรื่องความตายเนาะ ตลกตรงไหนรู้ไหมตลกที่เขาก็มาพูดถึงอีกในท้ายๆ EP ว่าขอโทษที่ไม่ได้ไปงานศพย่าเนาะอะไรอย่างงี้ของหมอแทนแล้วเขาก็ flashback ไปตอนที่เขาสามคนใส่ชุดดำนั่งคุยกัน เอ็นดูซึ่งจริงๆไม่ต้องบอกก็ได้นะฉันก็รู้ว่าพวกเธอแกล้งอะไรอย่างงี้เนาะ นะแต่ก็ เขาก็เติมมาเพื่อให้มันแบบว่า fulfill เนาะแต่ใดๆคือตอนนั้นคือยิ่งเพิ่มความทวีความโกรธ พ่อแม่ของหมอเปรมมากขึ้นไปทุกทีจนแบบว่าเมื่อไหร่เนาะเมื่อไหร่เนาะจะคิดได้อะไรอย่างเงี้ยคือลูกก็คือจะไม่ไหวละคือคิดในใจนะว่า จะอยากให้เห็นแบบลูกแบบดิ้นชักกระแดกกระแดกตายต่อหน้าต่อตาเลยใช่ไหมถึงจะยอมใจอ่อนอะไรอย่างเงี้ย นึกออกใช่ไหมแล้วแพทแล้วหมอเปรมก็เกือบจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ คือข้าวปลาไม่ยอมกิน ฝันถึงคิดถึงแต่แพทอะไรอย่างเงี้ยจนในที่สุดก็พูดออกมาว่าเขาไม่อยากอยู่แล้ว เขาไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ถึงจะรู้สึกเนาะ ซึ่งจริงๆอ่ะต้องขอบคุณ ตะกิดด้วยนะ พี่กิตของเรา <laughs> จริงๆฉันแอบเสียดายเหมือนกันนะกิตแทนเนี่ย พี่กิตของเราก็ได้มาพูดนั่นแหละว่าโอเคขอยกเลิกงานมั่นจะไม่มีการเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนจะแบบไปกระตุ้นความรู้สึกของพ่อแม่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็กับการที่แบบก็เห็นลูกเป็นอย่างนี้แล้วก็คือขั้นสุดก็คือที่หมอเปรมนั่นแหละบอกว่าไม่อยากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยถึงจะแบบแอบ นึกขึ้นได้แบบ 100% ว่า โอเคแล้วแหละเราต้องมาปรับทัศนคติกันใหม่ด้วยตัวละครแม่แหละที่เราก็ยังคงแอบมีความหวังกับตัวละครแม่อยู่เพราะว่า เราคิดว่าถ้าแม่ มีใครสักคนหนึ่งที่จะเข้าข้างเปรมก่อนคนนั้นก็คือแม่เพราะว่าเขาก็พยายามที่จะให้เราได้เห็น ความรักของแม่ที่มีต่อเปรมเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนดนตรีเอ่ยใดๆเอ่ยที่แบบแม่ก็พยายามที่จะแอบพ่อหรืออะไรเงี้ยแต่ด้วยที่แบบแม่เขาก็ไม่เคยขัดใจพ่อเลยอะไรเงี้ย เนาะจนในที่สุดก็ทนไม่ไหวแหละด้วยความที่ก็เขาก็รักของเขาแหละ อาจจะแบบก็เลยอาจจะไม่ยอมพ่อแหละทีนี้ก็เลยได้มีโอกาสได้คุยกัน จน พ่อก็คงมานั่งนึกๆดูอะตั้งแต่เล็กจนโตอะลูกเคย ได้ทำอะไรตามใจบ้างหรือยังอะไรอย่างนี้เนาะ นะครับในที่สุดก็อ่ะยอมแล้วก็ยอมรับด้วยว่า โกหกที่รุนแรงซึ่งก็ดีมากสำหรับบทนี้เพราะว่ามันรุนแรงจริง ที่ไปโกหกว่าแพทตายอะไรอย่างนี้เนาะแต่ก็ยังโชคดีที่แบบโอเคไปโกหกปุ๊บแล้วก็เสิร์ฟแพทมาไม่งั้นน้องก็อาจจะโกรธ อาจจะงอน นะก็ สรุปว่าก็ไม่เป็นไรมากน้องก็ ประสบอุบัติเหตุก็คือได้พักเลยแหละทั้งขาก็น่าจะ หักหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็ หัวใจก็คือได้ใส่ เขาเรียกเครื่องพยุงหัวใจใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ รักษากันไปแล้วก็บรรยากาศก็ดีขึ้นพ่อแม่ของ หมอเปรมก็มาคุยกับพ่อแม่ของแพทเนาะมาขอโทษอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีภาพที่ครอบครัวอบอุ่นอะไรเงี้ยเกิดขึ้นมันก็ เห็นแล้วก็มีความสุขอ่ะ เราพอเราเห็นเขา เจอกันตอนนั้นคือก็จะไม่ไหวเหมือนกัน น้ำตาก็จะมาเหมือนกัน <laughs> คือเราก็เห็นเขาฝ่าฟันอะไรกันมาเยอะเนาะเพราะว่า อุปสรรคที่เขาผ่านมากันอ่ะคือมันค่อนข้างจะหนักหน่วงเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องทวัตเองอะไรอย่างเงี้ยเอางี้กว่าที่แบบว่าเขาจะจีบกันติดอ่ะ กว่าแพทจะจีบหมอเปรมได้อ่ะ ก็หนักหน่วงแล้วนะพอจีบได้แล้วก็จะมาเจออุปสรรคเรื่องน้ำเรื่องทวัตอีกอะไรเงี้ยพอจบเรื่องน้ำเรื่องทวัตซึ่งก็ไม่ใช่เล็กๆนะ ดันมาเจอเรื่องพ่อแม่อีกโอ้โหอันเนี้ยคือ มันเหมือน นั่นแหละพิษรักก็คือพวกอย่างเงี้ย นะ <laughs> ก็แบบ ก็มาเจอพ่อแม่อีกเป็นด่านสุดท้ายลาสบอสซึ่งโอ้โหจริงๆต้องบอกหนักหน่วงมาก หนักหน่วงมากจริงๆนะจนมาถึงวันนี้ได้เราก็รู้สึกแบบ happy กับสองคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาโชคดีที่เขาแบบว่า มีเพื่อนคอย support เขาอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าทางแพทก็จะมีหนึ่งคนอ่ะก็ยังดีหนึ่งคนที่คอย support เขาทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย เนาะแล้วก็ทางฝั่งหมอเปรมก็ยังมีแทนมีโบแล้วก็มีพี่สิตาอะไรอย่างเงี้ยที่ก็คอย support เนาะมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบภาพบรรยากาศที่น่ารักเนาะจนในที่สุดก็ <coughs> หลังจากที่ EP ที่แล้ว แพทก็แอบ สวมแหวนให้หมอเปรมไปในบรรยากาศที่โคตรจะเศร้าเลยอะ เนาะใน EP นี้หมอเปรมก็ได้มีโอกาสสวมแหวนคืนให้กับแพท แลกแหวนต้องเรียกว่าแลกแหวนแลกแหวนกับแพทเนาะโดยการที่บรรยากาศมันคือคนละบรรยากาศเลยมันเต็มไปด้วยความสุขเนาะเพราะว่าคนที่เขารัก อยู่ตรงนั้นทั้งหมดเลย นะก็น่ารักนะครับก็จบลงด้วยความสวยงามเนาะแต่ก็อย่างที่บอกใดๆเขาก็ยังมีต่อพิเศษอีกนะทุกคนต้องไปติดตาม กันนะครับว่าอ่ะยังไงก็รายละเอียดอยู่ในช่อง YouTube ของ North Star Entertainment เลยเนาะนะครับแล้วก็ ภาพรวมของที่เรื่องนี้เนาะจะต้องบอกว่าก่อนอื่นเลยอ่ะจะต้องบอกว่า ตัดสินใจพอสมควรที่ว่าจะดูไม่ดูว่าจะดูไม่ดูอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะซีรีส์ค่อนข้างจะเยอะเนาะแล้วเราก็แบบด้วยเวลาของเรามันก็ไม่ค่อยมีเนาะนะครับแล้วก็แต่ก็อ่ะหลายคนต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่แนะนำให้ดูซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมา กันมาเนาะหลายคนเลยนะครับแล้วก็เลยตัดสินใจอ่ะดูซีรีส์เรื่องนี้ก็จะบอกว่าตอนแรกๆที่ดูก็แอบ ตอนแรกเอางี้ตอนที่ดูตัวอย่างอ่ะแอบก็ยังแอบแบบลังเลนิดนึงว่าจะดูดีไม่ดูดีเพราะว่า เป็นผลงานนักแสดงใหม่ๆทั้งหมดเลยซึ่งเราก็ไม่ได้รู้จักอะไรน้องเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะฮะแล้วก็ อ่ะในที่สุดก็ตัดสินใจเปิดใจดูพอดู EP 1เท่านั้นแหละโอเค เป็นเรื่องโดนตกไปเรียบร้อย <laughs> โดนตกไปเรียบร้อยเนาะเพราะว่า ถือว่าน้อง เป็นมือใหม่ที่โอเคเลยอ่ะเหมือนพอเราไม่แน่ใจว่าเขาถ่ายยังไงนะแต่ตั้งแต่ EP 1มาจนถึงสุดท้ายเนี่ยโอ้โห คือฝีมือการแสดงคือแบบ เขาพิสูจน์อ่ะให้เราได้เห็นว่าโอ้โหดีงามเพราะว่าอย่างที่บอกเรื่องนี้คือดราม่า หนักเหลือเกินนะทุกคน หนักหน่วงมากอย่าง EP ที่แล้ว คือน้องร้องไห้ ทั้งวันเลยปะ กี่ซีนกี่เทคกี่ฉากคือแบบเอาน้ำตามาจากไหนเยอะแยะ เจอคือแบบว่าจินนี่คือร้องไห้แบบหนักมาก สงสารน่ะ เนาะก็เลยแบบ พอดูไปด้วยพล็อตด้วยอะไรเงี้ยจะคล้ายๆกับ ละครที่เราเคยดูมาก่อนเนาะก็อย่างที่บอก ด้วยตัวละครพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย ตัวละครน้ำซึ่งแบบโอ้โหมันก็เหมือนละครไทยอ่ะทุกคนมันก็มีความ แปลกใหม่เหมือนเราก็ไม่ได้ดูอะไรประมาณนี้ มา สักพักนานๆแล้วอ่ะด้วยพล็อตอะไรประมาณนี้เนาะ มันก็คือถือว่าเป็นพล็อตที่แปลกใหม่แล้วก็อย่างที่บอกแหละ ว่า ซีรีส์ปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้เห็น คอนฟ lict ที่เกี่ยวกับครอบครัว มา สักพักหนึ่งแล้วนะทุกคนหลังจากที่แบบเหมือนมี เรื่องของการสมรสเท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ยเขามันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นคอนฟ lict ซีรีส์ GL BL ที่เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว ซะส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เห็นเลยพอมาเจอเรื่องเนี้ยว่ามันกลับมาอีกแล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ยังคงเป็นคอนฟ lict ของซีรีส์แบบ GL BL ที่หนักหน่วงเสมอตลอดมาเนาะ <laughs> แต่เราก็ไม่ได้อยากเห็นแล้วนะเพราะว่าเรารู้สึกว่า มันหนักไปอ่ะมันหนักไป เนาะก็แต่ใดๆคือ ภาพรวมคือแบบ แต่ละอันที่อุปสรรคที่เข้ามาของเขาอ่ะคือ มันทำให้เราชวนติดตาม อะไรอย่างเงี้ยและน้องๆเล่นกันแบบ สุดมากอันนี้ต้องเดี๋ยวก่อนจะพูด ถึงนักแสดงเนาะก็ต้องพูดถึง จะพูดถึงนักแสดงแหละก็ต้องอย่างฝั่งของ พ่อแม่ของแพทเนาะ ได้พี่ปังกับพี่ไก่ใช่ป่ะมาเล่นเป็นพ่อแม่อันนี้ก็คือแบบโอ้โหดีมากเลยอ่ะเป็น safe zone เป็นแบบ เป็นพ่อแม่ที่รักลูกมากเหลือเกิน support ลูกตลอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะตัดภาพมาที่พ่อแม่ของหมอเปรมเนาะก็ได้พี่นกเนาะกับ พี่สุเมธใช่ไหม <laughs> อีฝั่งหนึ่งชื่อพี่ไก่ฝั่งนี้ชื่อพี่นกรัชนก นะก็นี่ก็คือแบบ สุดจริงอ่ะเล่นจนแบบเราคนดูเราอ่ะเครียดแล้วก็อินกับอีพ่อแม่สองคนนี้มาก ก็ถือว่าโอ้โหแขกนักแสดงมาได้แบบดีเลยแล้วก็รวมถึงนักแสดงคนอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นทวัฒน์เนาะคนนี้เล่นเป็นคนดีเจไม่เคยเห็นนะ <laughs> สำหรับเราผ่านน่ะ ไม่เคยเห็นเขาเล่นเป็นคนดีสักเท่าไหร่เพราะว่าบทอย่างเงี้ยคือแบบ เล่นแล้วมันโดนอ่ะโดนเส้นอ่ะจริงๆนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีน้องน้ำของเราเนาะชื่อน้องพลอยเอเวลินเนาะเนี่ยเหล่านี้เราไม่เคยเห็นผลงานของเขา แล้วน้องเล่นเป็นน้องน้ำได้แบบอย่างดีมากเลยอ่ะชอบนะที่เขาแบบ ไม่ทิ้งเขายังแบบมา RECAP ให้เราดูว่าชีวิตของน้ำกับทวัฒน์เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย เนาะนะครับก็ ถือว่า น้องพลอยก็เล่นเป็นน้ำได้แบบสุดจริงๆเพราะว่าซีนอารมณ์ซีนอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะไงเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นผลงานเรื่องแรกของน้องหรือเปล่าเนาะโหแต่น้องคือเอาอยู่มากๆนะคะแล้วก็มีหมอแทนเนาะหมอแทนน้อง แฟรงกี้ใช่ไหมอันนี้ก็ น่ารักจริงๆเราก็อยากให้หมอแทนมีคู่ตุนางไงเหมือนกันตอนแรกก็เล็ง พี่กิตเอาไว้อะไรอย่างงี้แต่เขาไม่มีโอกาสได้เจอกันไงทุกคน พี่กิตก็แบบดีๆเนาะอะไรอย่างงี้นะก็เป็นทีมเพื่อนของหมอเปรมที่ก็น่ารักนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมี พี่สีตาเนาะพี่สีตากับหมอโบเนาะสองคนนี้คือเคมีดีมาก คือเลเน่สวยมากนะจริงๆ damage คือรุนแรงมากไม่แปลกใจที่ทำไม หมอโบเนาะเขาถึงคลั่งรักขนาดนั้นและน้องมิวก็เท่มากแล้วพอมาเขามาอยู่สองคนรวมกันเนี่ยคือเคมีดีดี นะทุกคนแล้วก็มีพี่ทิชาใช่ไหมน้องเฟรม ก็คือเป็น เพื่อนหนึ่งเดียว <laughs> ของเป็นรุ่นพี่หรือเป็นเขาเป็นรุ่นพี่ปะ พี่เป็นเพื่อนนั่นแหละหนึ่งเดียวของแพทที่ให้คำปรึกษา เนาะคนนี้ก็สวย เนาะตอนแรกเราก็เอ๊ะจะมีใครไหมนะอะไรอย่างงี้เนาะแต่ก็อ่ะยังไม่มีใคร นะแล้วก็ หมดแล้วเนาะ ครบแล้วนะครับก็นอกจากนั้นก็นั่นแหละจินนี่กับเจน่าเนาะคือ น้องใหม่มากสำหรับเราคือเราไม่มีข้อมูลสำหรับน้องเลยเกี่ยวกับตัวน้องเลย ก็ถึงรู้แค่ว่าน่าจะเป็นผลงานเรื่องแรกของทั้งสองคนเนาะ ซึ่ง ตอนแรกยังดูเอ๊ะยังไงจะแบบ ใครโพไหนอะไรยังไงอะไรนึกออกใช่ป่ะจากที่แบบดูภาพดูไปอ่านเรื่องย่ออะไรอย่างเงี้ยจนได้มาดูตรงเนี้ยโอ้โหเคมีสองคนคือดีมากเลยทั้งคู่เลยอ่ะ แล้วสิ่งที่น่ะเซอร์ไพรส์ก็คือเรื่องของฝีมือการแสดงเนาะ คือ อย่างที่บอกด้วย mood tone ของซีรีส์มันค่อนข้างจะหนักอ่ะ ค่อนข้างจะหนักแล้วน้องถ้าเป็นเรื่องแรกๆอ่ะเรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องสามอ่ะว่างี้ฉันคิดว่า น้องน่าจะเล่นมาถ้าเคยเล่นอาจจะไม่เกิน3เรื่องคงไม่เคยเห็น ผลงานน้องเลยอะไรอย่างนี้เนาะถือว่าเก่งมากๆเลยอ่ะ อย่าง โดยเฉพาะจินนี่เนาะเพราะว่าจินนี่อาจจะร้องไห้เยอะกว่าเจน่าใช่ไหม และจินนี่จะต้องเข้าบทกับพี่สุเมธกับพี่นกกับบ่อยคืออาจจะแบบต้องใส่อารมณ์ด้วยกันและกันอะไรอย่างเงี้ย เนาะมันอารมณ์มันก็คือรับส่งกันแบบได้อย่างดีอ่ะ เนาะส่วนเจน่าเองอ่ะที่ ตอนที่เขาเข้าคู่กับ น้ำเนาะบทส่งอารมณ์ตรงนั้นอันนั้นก็ดี เลยแบบค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เนาะกับฝีมือการแสดงของน้องนอกจากความสวยของทั้งคู่แล้วเนาะแล้วก็เคมีของทั้งคู่แล้วเนาะซึ่งเวลาเขาอยู่ด้วยกันมันก็ เขินนะอีกคนนึงมันก็แบบเด็กน้อยเหลือเกินอีกพี่คนหนึ่งก็พี่เป็นแบบ เจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ย อีกคนหนึ่งก็จะแบบงองแงงองแงอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยมีแต่ความเป็นดูนะแล้วพอเขามาอยู่ด้วยกันมันก็เกิดเป็นเคมีที่ ดีงามนะ <laughs> นะทุกคนก็อ่ะก็คือภาพรวมของซีรีส์เรื่องนี้เนาะซึ่งอย่างที่บอกหมดนั่นแหละว่าเป็นพล็อตที่อาจจะไม่ค่อยได้เราอาจจะไม่ค่อยได้ดูมานานแล้วว่าเป็นพล็อตที่แบบโอ้โหเป็นเรื่องราวความรักที่แบบเข้มข้นมีเรื่องของครอบครัวตัวร้ายก็โคตรจะร้ายอะไรอย่างเงี้ยปกติมันจะไม่ค่อยเจอซีรีส์ที่แบบมีตัวร้ายขนาดนี้ถูกไหมแล้วพ่อแม่ก็โอ้โหไอ้ที่สุดก็แบบ สุดติสุดเขาเรียกอะไรอ่ะสุดขอบเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกแหละก็เหมาะกับซีรีส์ที่เขาชื่อเรื่องว่าพิษรักนะทุกคนก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะนักแสดงทุกคนที่แบบว่าโอ้โห รับผิดชอบตัวละครของแต่ละคนได้แบบอย่างดีงามมากๆเลยนะทุกคนแล้วก็ขอบคุณผู้กำกับด้วยคุณ นก ณัฐกรนะครับทุกคนแล้วก็ขอบคุณ คุณติ๊กกัญญารัตน์ด้วยที่แบบว่าก็ ควบคุมการผลิตแล้วก็จัดสรรจัดซีรีส์ดีๆแบบนี้ให้เราได้ดูกันเนาะก็ติดตามผลงานของ North Star Entertainment กันต่อไปว่าในอนาคตจะมีเรื่องอะไรรวมถึงผลงานของจินนี่เจน่าด้วยนะครับแล้วก็ ใครอยากจะดูซีรีส์พิษรักวนๆก็ไปดูกันได้นะครับแบบ uncut เลยนะคะทางช่อง YouTube ของ North Star Entertainment เนาะแล้วก็ อาจจะ ติดตามเขาจะมีตอนพิเศษใช่ไหมก็ไม่แน่ใจว่าจะมาลงช่อง YouTube ด้วยหรือเปล่านะครับก็ ติดตามรอกันได้เนาะนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องพิษรักนะครับก็เดี๋ยวก่อนจากกันนะครับก็เหมือนเดิมยังไงฝาก ให้กำลังใจกันด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเนาะแล้วก็ใครอยากจะ support นะครับก็ ส่งมาเป็น Super Thanks ได้นะฮะหรือจะสมัครมาเป็นสมาชิกช่องก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ